พอไกจินปล่อยของออกมาอย่างนี้ก็ขอลัดคิวหน่อยแล้วกัน วันนี้เรามาอยู่กับ Sea Hawk Mark 100 ครับ มาเริ่มกันเลย หลังช่วงจบสงครามโลกครั้งที่ 2 บริษัท Hawker Aircraft ได้สนใจที่จะพัฒนาเครื่องบินลำใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เจ็ต โดยได้ขุมกำลังจากเครื่องยนต์ Rolls-Royce Nene อะไร กูอ่านอะไรผิด กูอ่านงี้ มันชื่ออย่างงี้จริงๆ ไม่เชื่อไปดูดิ โดยลักษณะการดีไซน์ของ Sea Hawk ที่เป็นเอกลักษณ์เลยก็คือ ตัวเป็นเครื่องบินที่ใช้โครงสร้างเป็นโมโนและปีกตรง โดยมีการดีไซน์ช่องรับ ID ที่ยึดติดเข้าไปในปีกเลยครับ ผ่านเครื่องยนต์ Rolls-Royce ที่อยู่กลางลำตัว แล้วก็จะขับกำลังออกมาผ่านท่อสองฝั่งที่อยู่ด้านท้ายนะครับ ซึ่งอยู่ภายในลำตัวเหมือนกัน โดยตัวต้นแบบแรกๆครับ P1040 ความจริงแล้วจะดีไซน์ให้เป็นเครื่องบินที่เน้นใช้ในสนามบินซะมากกว่าครับ แต่การดีไซน์ในช่วงหลังนะครับ ก็ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเครื่องบินแบบ Base Carrier ตามความต้องการของกองทัพเรืออังกฤษนะครับ หลังจากการพัฒนาและการทดสอบขึ้นบินมามากมายนะครับ ก็ได้เริ่มส่งมอบเครื่องบินและเริ่มสายการผลิตครั้งแรกในช่วงพฤศจิกายนปี 1949 นะครับ และเข้าประจำการครั้งแรกใน FAA หรือ Fleet Air Arm ของอังกฤษครับ ในช่วงปี 1953 โดยการใช้งานหลักๆในกองทัพอังกฤษนะครับ ก็คือวิกฤตการณ์คลองสุเอซในช่วงปี 1956 ครับ ถือว่าสร้างผลงานไว้ได้มากมายครับ ในปฏิบัติการมัสเก็ต โดยหน้าที่หลักๆนะครับ ก็คือการสนับสนุนและการคุ้มกันทางอากาศให้กับเครื่องบินอย่างพวกไวเวอร์นะครับ และหลังจากปี 1959 ครับ ก็ได้มีการเพิ่มขีดความสามารถในการยิง missile อากาศสู่อากาศอย่าง Sidewinder ได้ด้วย แล้วก็จะมี Sea Hawk บางส่วนนะครับ ที่ได้ส่งออกไปใช้งานในต่างประเทศ อย่างเช่น อินเดีย เนเธอร์แลนด์ และเยอรมันตะวันตก ซึ่ง Sea Hawk ที่เรามาดูกันในวันนี้คือ Sea Hawk Mark 100 นะครับ เป็นเวอร์ชั่นหลังจากปี 1959 แล้ว ซึ่งมีการติดตั้งจรวด Sidewinder ไว้ด้วย หลังจากการเข้าประจำการของ Sea Hawk มาเกือบๆ 30 ปีนะครับ สุดท้ายแล้ว Sea Hawk ทั้งหมดก็ถูกปลดประจำการในช่วงปี 1983 นะครับ เพื่อเบิกทางให้เครื่องบินอย่าง Sea Harrier เข้ามาทดแทนในบทบาทของเครื่องบินประจำเรือบรรทุกเครื่องบินครับ โดยเครื่องบินที่เราจะมาดูกันในวันนี้ครับ คือ Sea Hawk Mark 100 เป็นเครื่องบิน Naval Jet Fighter Premium ของสายวิจัยเยอรมนี แรงที่ 5 Battle Rating 8.0 โดยเครื่องบินพรีเมียมลำนี้นะครับ เป็นเครื่องบินที่มาในเวลาที่จำกัดมาก โดยตอนนี้มีกิจกรรมอย่างวันรวมชาติของเยอรมันอยู่นะครับ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 3 ซึ่งผมว่าวิดีโอตัวนี้น่าจะลง <laughs> น่าจะเกือบวันสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือวันที่ 6 นะครับ ก็คลิปนี้ก็อาจจะออกมาประมาณวันที่ 5 นะครับ ก็คือวันที่อัดอยู่ตอนนี้ก็ ใครที่ซื้อมาแล้วก็ยินดีด้วยครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็เอาไว้รอปีหน้านะครับ ถือว่าดูรีวิวตัวนี้ไปก่อน คุณอาจจะมารู้สึกเสียดายทีหลังก็ได้ โอเค โดยปกติแล้วผมจะมาพูดถึงเรื่องของ อุปกรณ์ที่มันให้หรือว่าอาวุธอะไรซะมากกว่า แต่ว่าด้วยเครื่องบินลำนี้มันเป็นเครื่องบินเจ็ต Gen 2 ยุคแรก ๆ เลยนะครับ เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Flight Performance ของมันกันก่อนเลยครับ จากความรู้สึกแล้วนะครับ คนที่เล่น top tier มาโดยตลอดบ่อยๆ แล้วก็จวดเวลาไปเล่นเครื่องยนต์ใบพัดบ้างใน BR ประมาณ 4.0 ซึ่งเครื่องบินเจ็ตในช่วง 7.0 จนถึงแบบ 9.0 ขึ้นมาเนี่ย ผมแทบไม่ค่อยได้มีโอกาสเล่นมากเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างแรกเลยครับ อย่างเจ้า Sea Hawk เนี่ย เครื่องยนต์มันไม่ค่อยแรงเลย แต่ด้วยความที่มันเป็นเครื่องบินที่ ใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับทำให้อัตราการเร่งในช่วงความเร็วต่ำของมันเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมากๆ โดยประสิทธิภาพในการบินนะครับ ถือว่า ดีกว่าเครื่องบินโดยเฉลี่ยทั่วๆไปใน BR นี้นะครับ โดยเครื่องบินส่วนมากที่คุณจะได้เจอนะครับ ก็คือเครื่องบินเจ็ตในยุคเดียวกัน หรือถ้าคุณได้down tier คุณก็จะไปเจอพวก Super Prop อย่างพวก Spitfire Mark 24 Mustang H หรือว่าไม่ว่าจะเป็น J7 อะไรทั้งหลายนะครับ พวก Super Prop ทั้งหลาย แล้วก็เครื่องบิน bomber ใน ช่วงยุคหลังๆนะครับ อย่างพวก TU4 หรือว่า B29 อะไรประมาณนี้ โดย Flight Model นะครับ หรือว่าการควบคุมเครื่องบินหลักๆ ก็จะอยู่ที่ การ pitch แล้วก็การ yaw ซะมากกว่าครับ โดย roll rate นะครับ หรือว่าความเร็วในการหมุนตัวเนี่ย มันทำได้ค่อนข้างที่จะไม่ดีสักเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับเครื่องบินที่มีปีกที่กวาดไปด้านหลังนะครับ หรือว่า swept wing นะและด้วยความที่ปีกมันตรงนั่นแหละครับทำให้ ความเร็วของคุณอ่ะจะเสียไปมากในช่วงการเลี้ยว หรือว่าคือคุณจะทำ energy turn ได้ไม่ค่อยดีเท่ากับเครื่องบินลำอื่น การ รักษาพลังงานในระหว่างที่บินก็ทำได้ค่อนข้างที่จะไม่ดี เพราะว่าเครื่องบินเนี่ยมันเสียความเร็วไปเยอะในช่วงตอนที่เลี้ยวนะครับ ในช่วง peak ของประสิทธิภาพการบินของเจ้า Sea Hawk เนี่ย จะ หลักๆจะอยู่ที่ประมาณ 500 ถึง 700 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในการ turn ครั้งแรกอ่ะ มันจะเป็น turn ที่ดีเสมออยู่แล้วครับสำหรับเครื่องบินส่วนใหญ่ แต่สำหรับเจ้า Sea Hawk เนี่ย ผมถือว่ามันทำได้ค่อนข้างที่จะเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ดีที่สุดอะในการ turn ครั้งแรก ถ้ามันเลี้ยวด้วย speed ที่เต็มเนี่ย มันจะเลี้ยวได้มากกว่า 7G หรือว่า 9G เลยนะในบางช่วง ก็ถือว่าใช้เปิดศึก dogfight กับเครื่องบินลำอื่นได้ค่อนข้างดีครับ อีกอย่างหนึ่งที่คุณควรจะรู้ไว้นั่นก็คือ Air Brake กับ Landing Flap ครับ ถ้าคุณเปิด Air Brake ซึ่งถือว่ามีประสิทธิภาพมาก ๆ พอสมควร แล้วก็มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ ถ้าคุณเปิด Air Brake ไว้ คุณจะไม่สามารถใช้ flap ได้นะครับ เพราะว่ามันคือแผ่นเดียวกันอะ <laughs> โดยเครื่องบินมันไม่มี Combat Flap ให้ ซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรมากครับ เพราะว่าคุณสามารถที่จะใช้ Take Off Flap แทนได้ในช่วง Dogfight นะ โดยความเร็วสูงสุดกว่าที่ flap ในตำแหน่งของ Take Off เนี่ย มันจะพังหรือว่าหลุดออกก็อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ 780 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย ผมว่าถ้าระหว่าง Dogfight คุณคงไม่ได้ใช้ความเร็วถึงระดับนั้น แล้วการใช้ Take Off Flap เนี่ย มันก็ถือว่ามีประโยชน์มาก ๆ เลยครับในช่วง Turn Flight โดยการเล่นหลัก ๆ นะครับ ของผมก็จะเป็นการบินด้วยความเร็วที่ไม่สูงมาก นั่นคืออีกอย่างหนึ่งของเจ้า Sea Hawk นะครับ คุณไม่ควรบินสูงมาก เพราะว่าประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ของคุณเนี่ย มันจะ drop ลงมาพอสมควรเลยนะ ในระดับความสูงที่ผมแนะนำก็จะเป็นช่วง 2,500 เมตร ถึงประมาณ 3,000 เมตรนะครับ เป็นช่วงที่ประสิทธิภาพเครื่องบินคุณไม่ได้drop ลงมากสักเท่าไหร่ โดยอาวุธที่มันให้มากับเครื่องบินนะครับ คือปืนใหญ่อากาศ Hispano Mark 5 มีอยู่ 4 กระบอกติดตั้งบริเวณหัวเครื่องนะครับ มีกระสุนอยู่ทั้งหมด 800 นัด ซึ่งก็อาจจะมากพอในการเก็บ kill ได้ประมาณ 2-3 เครื่องละมั้ง โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ชอบปืน Hispano สักเท่าไหร่ ด้วยความที่อัตราการยิงมันก็ต่ำ ความเร็วกระสุนของมันก็ต่ำ เลยทำให้บางทีเนี่ยปืนใหญ่มันเล็งค่อนข้างยากครับ ถ้าเครื่องบินลำอื่นเนี่ยมันอยู่ในระยะที่ไกลออกไปประมาณแบบ 800 เมตรขึ้นไปนะครับ มันค่อนข้างที่จะเล็งยากมากสำหรับผม แต่ถ้าคุณแม่นพอแล้วยิงโดนกระสุนขนาด 20 มิลลิเมตรก็พอที่จะสร้างความเสียหายให้กับเครื่องบินศัตรูได้มากพอสมควรเลยครับ โดย loadout ของเครื่องบินลำนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระเบิด dump bomb ธรรมดา แล้วก็จรวดเจาะเกราะ แล้วก็จรวด HE โดยระเบิดธรรมดาครับก็จะมี 500 ปอนด์ 4 ลูก แล้วก็ 1,000 ปอนด์ 2 ลูก ผมไม่ค่อยแนะนำให้พกไปสักเท่าไหร่อะ เพราะว่าจำนวนระเบิดมันไม่ได้มากพอที่จะระเบิดฐานได้ แล้วถ้าคุณแบกระเบิดออกไปแล้วก็เครื่องบินมันแทบจะบินไม่ขึ้นเลยครับ ฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้เล่น CAS หรือว่าเล่นใน Ground RB ก็ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ครับ ถ้าคุณจะใช้เครื่องบินลำนี้ไปเล่น CAS ผมแนะนำให้เอาจรวดที่เป็นหัว HE ไปยังจะดีกว่าครับ AP อย่าไปใช้นะครับ มันห่วยมากๆเลยเอาจริง แล้วก็จะมีอาวุธอีกอันหนึ่งที่ถือว่าเป็น Exclusive มากๆสำหรับ Sea Hawk Mark 100 ของเยอรมันนะครับ นั่นก็คือจรวดอากาศสู่อากาศ M9B Sidewinder เพื่อนเก่าเพื่อนรักของเรา ก็ผมรู้คุณรู้ว่า M9B มันทำอะไรได้นะครับ มันเป็นจรวด infrared missile มีหัว seeker แบบ case seeker แล้วก็จะเล็งได้แค่ด้านหลังเท่านั้น มีระยะที่สั้น มันเลี้ยวได้แค่ 10G เองอะแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเครื่องบินที่มันแบกอยู่ใน Battle Rating 8.0 นะครับ นี่ถือว่าเป็นเครื่องบินที่มี missile อินฟราเรดใน BR ที่ต่ำที่สุดในเกมแล้วนะครับ โดยการใช้งานหลักๆของ AIM-9B ใน Sea Hawk นะครับ ก็คือสำหรับเป้าหมายที่บินแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่บินช้าๆ บินต่ำๆ เพราะว่าอาจจะไม่คิดว่ามีใครจะบินตามมันทัน ซึ่ง Sea Hawk ไม่ใช่เครื่องบินที่มีความเร็วสูงสุดเร็วขนาดนั้นครับ แต่จรวดอะไม่แน่ โดยส่วนตัวนะครับ ผมจะใช้ Sea Hawk เป็นไม้ตายไม้สุดท้ายนะครับ ในตอนที่dogfight อยู่ โดยมันแน่นอนอยู่แล้วครับว่าคุณจะต้องไปเจอเครื่องบินที่มีความเร็วมากกว่า เร่งได้เร็วกว่า ฉะนั้นเครื่องบินพวกนั้นครับ จะพยายามบินหนีคุณเป็นอย่างแน่นอน ถ้าคุณบินตามไม่ทัน AIM-9B เลยครับ ยิงใส่ตูดแม่งเลย หรือในอีกกรณีหนึ่งนะครับ ในกรณีที่คุณบินตามเครื่องบินที่ไล่ไม่ทัน แต่ว่าเขาพอรู้ว่าคุณยิง AIM-9B ใส่เขาอะยังไงเครื่องบินในทุกลำในเกมมันก็พอที่จะหลบ AIM-9B ได้อยู่แล้วครับ ถ้าเขาเลี้ยวดีพอ แต่การที่เขาเลี้ยวนั่นแหละครับ คือการที่เขาสูญเสียความเร็วครับ การที่เขาหลบจรวดของคุณเนี่ย มันจะช่วยเปิดช่องว่างให้คุณสามารถเข้าไปใกล้เขาได้มากขึ้น แล้วก็ใช้ปืนในการปิดงานนะครับผม Hispano รับจบครับ โดยการ landing ของ Seahawks Mark 100 ครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะง่ายมากๆ โดยแน่นอนครับว่ามันเป็นเครื่องบิน Base Carrier ฉะนั้นตำแหน่งการ approach landing ของคุณเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแบน แล้วก็ใช้ความเร็วที่ต่ำมากๆ เนื่องด้วยในช่วงความเร็วต่ำเนี่ย ปีกของมันสร้างแรงยกได้ค่อนข้างสูง บวกกับ landing flap ของมันที่ถือว่ามีประสิทธิภาพมากๆครับ โดยคุณจะสามารถปล่อยเกียร์ลงได้ที่ประมาณ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เนื่องจากว่าเครื่องบินเนี่ย landing gear ของมันค่อนข้างที่จะต่ำ ทำให้จุดศูนย์ถ่วงของมันค่อนข้างที่จะต่ำมากๆ และเครื่องบินเองก็แน่นอนครับ เป็นเครื่องบิน carrier เนาะ มันก็มี arrestor hook ให้ ซึ่งคุณไม่ได้ใช้แน่นอน โดยรวมนะครับ Seahawk เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องบินพรีเมียมลำหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ถ้าคุณอยากจะปั่นสายวิจัยของเยอรมันนะครับ เพราะว่าด้วยโบนัสพรีเมียมของมันนะครับ ที่ได้ modifier ของResearch Point ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ Silver Lion ก็เยอะ ถ้าคุณไม่ได้ตั้งใจจะปั่นสายวิจัย นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องบินที่ใช้ฟาร์มตังได้ดีมากๆเลยครับ ด้วย gameplay ที่ค่อนข้างจะง่าย แล้วก็บวกกับคุณมี AIM-9B ใน BR ที่ต่ำที่สุดในเกมแล้วนะครับสำหรับใครที่ซื้อไม่ทันหรือว่าไม่ได้ตัดสินใจซื้อไปก็ไว้รอปีหน้าก็ได้ครับ ถ้าเกิดสนใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ได้ยินเสียงโดเดิมเก่ามาแต่ไกลไกลๆชุ่มชื่นด้วย ยวันใดจะปอนฟังเสียงบรรเลงหากเพลงประสานจากเรียบวิมานและพานกล่อมใจ และยอมว่าแสงปองส่ง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรื่องรำไร ลำหมอกป่วยมา หนาวใจ รอชาเพียงไร ตะวันจะมา และเพลินด้วยไทยฟังไทย